คุณกำลังเป็นกบในหม้อต้มน้ำหรือเปล่า มีหม้ออยู่สองหม้อ หม้อหนึ่งเป็นน้ำเดือดจัด อีกหม้อหนึ่งเป็นน้ำอุ่นที่ถูกทำให้ร้อนขึ้นเรื่อยๆ ถ้าคุณโยนกบลงไปในหม้อที่เดือดจัด กบก็จะรีบกระโดดออกมาเพราะว่ามันหนีตาย แต่ถ้าคุณโยนกบเข้าไปในหม้อน้ำที่มันอุ่นแล้วค่อยๆต้มมัน สักพักหนึ่งมันจะตาย นี่เป็นเรื่องไม่จริงครับ เพราะในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ศาสตราจารย์ดาวกัสเมตันแห่งมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดได้ทำการทดลองนี้นะครับ และปรากฏว่าถ้าคุณโยนกบเข้าไปในหม้อน้ำที่มันเดือด กบจะไม่สามารถกระโดดออกมาได้เพราะมันตายทันทีครับแต่ถ้าเกิดคุณโยนกบไปในหม้อน้ำที่มันกำลังจะเดือด เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งมันจะกระโดดหนีตายออกมาครับ เอ้าที่ผ่านมาเนี่ยเราฟังนิทานเหรอ เราไม่ได้ฟังข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์หรอกเหรอ แต่ไม่เป็นไรครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเล่า แต่มันก็เป็นเรื่องเล่าที่มีประโยชน์ต่อตัวเราอย่างมหาศาล เพราะมันเป็นนิทานที่สอนให้เรารู้ว่าถ้าเราไม่ปรับตัววันหนึ่งเราอาจจะเดือดร้อนเพราะความเคยชินของเราก็ได้ แล้วอะไรล่ะคือสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอดในโลกที่มันวิวัฒนาการไปรวดเร็วแบบนี้เหลือเกิน เรื่องแรกคุณได้ดูแลรักษาสุขภาพของคุณหรือเปล่า ต่อให้คุณเป็นคนที่มีเงินล้นฟ้า มีความสามารถในการซื้อบริการจากโรงพยาบาลที่ไฮโซที่สุดในโลกได้ แต่ถ้าเกิดร่างกายของคุณมันมีแต่ความเจ็บป่วย มันมีความทุกข์ ชีวิตของคุณก็จะปราศจากความสุขไปเลย มีคำกล่าวว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ถ้าเราได้ฟังนิทานเรื่องกบตัวนั้นแล้วเราเอาแต่หัวเราะกบว่ามันช่างโง่จริงๆที่จะต้องตายเพราะความประมาทของมันเอง แต่หากคุณยังสูบบุหรี่กินเหล้าแดกข้าวแบบไม่อั้นพักผ่อนไม่เพียงพอและไม่ยอมออกกำลังกายบางทีเราอาจจะประมาทเหมือนกับกบตัวนั้นอยู่ก็ได้ เรื่องที่สอง เงินเฟ้อ เมื่อก่อนข้าวมันไก่หนึ่งจาน ยี่สิบ บาทก็อิ่มท้อง เดี๋ยวนี้ต้อง สามสิบห้า บาท เผลอๆบางร้านเนี่ย สี่สิบ บาทเข้าไปแล้วครับ ระบบเศรษฐกิจนะครับมันถูกออกแบบให้ทุกอย่างในโลกนี้มันแพงขึ้นทุกปีทุกปีทุกปี มูลค่าของเงินมันก็เลยลดลงทุกปีทุกปีครับ แล้วลองคิดดูซิว่าอีก สี่สิบ ปีข้างหน้าตอนที่คุณแก่ตอนที่คุณเกษียณแล้วเนี่ยข้าวหนึ่งจานเนี่ยมันจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ ตัดผมหนึ่งครั้งจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ ป่วยไปรักษาโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือเอกชนจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ ถ้าวันนี้คุณยังคงมีความสุขกับการจับจ่ายใช้สอยแบบไม่วางแผนเรื่องอนาคต คุณถือคติที่ว่าความสุขในวันนี้สำคัญกว่าความสุขในวันหน้า มีเงินต้องใช้คนหาเงินได้แต่ไม่ใช้เงินคือคนโง่ เราไม่ใช่คนโง่ดังนั้น เราต้องรีบใช้เงินให้หมดอะไรซื้อไม่ไหวกู้แม่งเลย บางทีคุณก็อาจจะเป็นกบในหม้อต้มน้ำร้อนอยู่ก็ได้จริงไหมครับ มาถึงตรงนี้ก็อาจจะมีหลายคนบอกว่าเราจะต้องเรียนรู้เรื่องการลงทุนใช่ไหม เงินเฟ้อไม่น่ากลัวเท่ากับการขาดทุนครับ ไม่ว่าคุณจะลงทุนอะไรศึกษาข้อมูลความรู้ให้ดีก่อนครับ เรื่องที่สาม คุณพัฒนาความสามารถของตัวเองครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะมนุษย์เงินเดือนหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการ ในยุคปัจจุบันนี้เราจะต้องดูเทรนด์ปีต่อปีเลยครับ เพราะว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปเร็วมาก อย่าประมาทคิดว่าไอ้แหล่งรายได้ที่เราได้มาในปัจจุบันนี้มันจะคงอยู่อย่างนี้ตลอดไป ลองฝึกวิธีการสร้างรายได้แบบใหม่ๆดูบ้างเพื่อเพิ่มสีสันให้กับชีวิตและเป็นทางเลือกเวลาที่รายได้ทางหลักของเราหายไปเพราะเทคโนโลยีมันไล่ล่าเราครับ และเรื่องสุดท้ายก็คือเวลาครับ เราไม่รู้ว่าวันสุดท้ายของชีวิตเราจะมาถึงเมื่อไหร่ นั่นแหละครับคือเหตุผลที่เราควรจะ start your way เพราะว่าบางทีเราอาจจะทำตามความฝันของเราไม่ทันวาระสุดท้ายของชีวิตก็ได้ กบในหม้อต้มน้ำอาจจะเป็นเรื่องเล่า แต่ชีวิตเรามันเป็นเรื่องจริงแน่นอนครับ ขอให้ทุก